ใกล้ถึงไม่เอาพูดอะไรแล้วอยากเลย พูดเลย
มาโรงเรียน
มันไม่ได้เดินทางนั้นหรอ
เดี๋ยวนะ
เดินทางนี้
เออมึงอ่ะ รอหน่อย
เชี่ย มึงดูดิ
ฮะ
ฮานะกำลังจะเดบิวต์โคตรสวยนั่นไปทำอะไรมาวะ
ไหนดูด้วย เออฮานาบอกจะกลับไทยมาหาพวกเราแล้วนี่
จริงปะคิดถึงอ่ะไม่ได้เจอตั้งนาน
จริง
ถ้ากลับมาต้องชนแก้วซะหน่อยไหม
เอ้า
กว่าจะมา
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว โอ้ พายไม่กินหรอ
ไม่อ่ะช่วงนี้เราลดน้ำหนักอยู่
รถทำไมวะมึงก็แต่งรูปอยู่แล้วไม่เหรอ
เอ้ยอาคิ
หยอกหยอกเพื่อน เดี๋ยวอะไร
ไหนบอก unfollow ไปแล้วไง
ก็เพื่อนปะวะไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็เราไม่สบายใจอ่ะ
หยุดงี่เง่าสักเรื่องเลยได้ปะ
ที่เธอหึงเรากับคนอื่นล่ะเรายังลุกให้เธอเลยทำไมแค่นี้ทำให้กันไม่ได้วะ
แล้วก็คุยเรื่องนี้กันมาหลายรอบแล้วนะเว้ยทำไมต้องขุดขึ้นมาอีกอะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนกูเข้าใจ
บางทีมันก็น่าเบื่อนะ เรื่องไม่เป็นเรื่อง ยังมาทะเลาะกันได้
พระพายก็เนาะเรื่องแค่นี้ทำให้แฟนไม่ได้หรือไงวะ มันก็ไปง้อมันหน่อยไป
เออง้อก็ได้วะเรื่องมันจะได้จบจบ เบื่อทะเลาะแล้ว
เออ
ไปก่อนนะเพื่อน
วันนี้ถิงไม่มาเหรอ
ตั้งแต่วันนั้นมันก็ป่วยซมไปเลยอะ
อืม เดี๋ยวไปเยี่ยมมันบ้างดีกว่า เป็นไรหรือเปล่ากุล
เปล่า ฮานะ แกจะว่าไงถ้าเราคิดว่าการตายของประพายไม่ใช่อุบัติเหตุ
ทำไมคิดแบบนั้นน่ะ ตำรวจเขาก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่า พระพายเมาแล้วตกบันไดไปอ่ะ
มันจะเป็นไปได้จริงเหรอ ที่คนเมาจะเดินเพ่นพ่านจนตกบันไดได้ทั้งที่ระยะทางบันไดกับห้องนอนแม่งไกลกันมาก เราก็ไม่อยากคิดอย่างนั้นหรอกแต่แก๊งเราไม่ได้ถูกคอกันขนาดนั้น ถ้าเกิดมีใครไม่ชอบพระพายเราคิดทำอย่างนั้นจริงๆเราว่ามันก็เป็นไปได้
แต่ ใครมันจะไปทำอะไรแบบนั้นวะ
วันนั้นก็มีไอ้พวกอาคีอะ แล้วแกว่าใครเป็นคนทำ
คือ เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะ แต่ว่า ถ้าเป็นอย่างที่แกบอก เราได้ยินมาว่าอาคิกับพะพายไม่ค่อยถูกกัน แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยนะจะเป็นฆาตกร
เราคงคิดมากไปเองเลย
กูถามจริง
ถ้าไม่มีอะไรก็บอกมาเถอะ
ตอนนั้นกูเมามากอะจำอะไรแทบไม่ได้เลย
เอาเท่าที่มึงจำได้ก็ได้ว่าวันนั้นมึงทำอะไรไปบ้าง
ก็วันนั้นอะ
มีอันอื่นปะ
ไม่มีแล้ว
ไปดูอันอื่นนะ
ไม่เอา
ดูอันอื่น
ดูแมว
ไม่เอา
นี่ไงอะไรขำกิ้งลิงกับหมา
หน้าเหมือนเธอเลย
คนไหนถิงอ่ะมองมึงทั้งคืนเลยตอนมันทะเลาะกันอ่ะ
มึงหมายความว่าไงวะ
มึงไม่รู้เหรอไอ้ถิงแอบชอบมึงนะเว้ย ไม่แน่ ไอ้ถิงอาจจะเป็นคนฆ่าพระพายก็ได้นะเว้ย
ฮัลโหล ว่าไงกุล
เป็นไงบ้างวะ
อืมก็โอเคขึ้นแล้วนะโทรมามีอะไรอะ
ถามอะไรหน่อยดิ
ถามมาดิ
วันที่พระพายตายมึงอยู่ไหนอะ
ฮะ กูก็นอนอยู่ในห้องไง
มึงฆ่าพระพายเหรอ
มึงเพ้อเจ้ออะไรวะคิดว่ากูฆ่ามันเหรอ
ก็แค่อยากรู้ว่าคืนนั้นมึงจำอะไรได้บ้าง
เราก็เมาหลับไปกันนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คืนนั้นตอนที่เรานอนกันแล้วกูเห็นไอ้ฟอยลุกออกไปจากห้องคนเดียวกลางดึกนะเว้ย
ทำไมไม่พูดตั้งนานแล้ววะ
เอ้าแล้วกูจะไปรู้ป่ะมันอาจจะลุกไปฉี่เฉยๆก็ได้
อืมโอเค
พวกคุณมีอะไรกันอ่ะ
ไอ้ฟอยกูถามอะไรเลย คืนนั้นกลางดึกมึงออกทำอะไรวะ
แล้วคุณถามทำไมอ่ะ
มึงตอบกูก่อน คืนที่พระพายตกบันไดมึงออกไปทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวคือแม่ผมโทรมาผมก็ไปคุยกับแม่ไงครับ
มึงแอบปะเนี่ย
ฮัลโหลครับม้า โทรมามีอะไรอ่ะตอนนี้เพิ่งตี 4เอง
เออฟอยแม่จะเตรียมของไปใส่บาตรกลับมาช่วยแม่เตรียมของหน่อยสิลูก
ตอนนี้เลยเหรอม้า แต่ฟอยอยู่บ้านเพื่อนอ่ะ
เนี่ยทีไปบ้านเพื่อนนี่ขยันไปจังทำไมตักบาตรทำบุญกับแม่ไม่ขยันบ้างนะลูกเนี่ย
แม่งเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่มีใครรู้เรื่องเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณคิดว่าเป็นคนฆ่าพระพาย พวกเราเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณกุลถ้าจะมีคนฆ่าก็มึงแล้วปะวะ มึงเป็นคนเจอศพแฟนคนแรกไม่ใช่หรอ ไม่ใช่มึงคนฆ่าแฟนตัวเองนะ
อาคิ มึงพูดงี้ได้ไงวะ
เฮ้ย ใจเย็นก่อน มันจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆก็ได้ป่าวะ คุณผมเข้าใจนะว่าคุณอาจจะเสียใจจนรับไม่ได้แต่มาโทษเพื่อนเงี้ยมันเกินไปป่ะ
โห ถ้าจะมีใครฆ่าก็มันแล้วแหละเพราะเราจะมีเหตุผลอะไรไปฆ่าวะ วันก่อนยังทะเลาะกันอยู่เลย
กูบอกว่า
เอ๊ะ หรือจริงๆแล้วคนฆ่าคือถิงวะ ถิงก็ชอบกุล มันก็เลยฆ่าพระพายเพื่อที่จะกำจัดศัตรูหัวใจไง
ฮะ ถิงชอบกุล
พวกมึงเลิกไร้สาระกันได้นะ พวกมึงดูก็รู้ว่าแม่งไม่ใช่อุบัติเหตุ มึงแค่บอกกูมาว่าใครเป็นคนฆ่า มึงใช่ป่ะอาคี เห็นมึงโบ้ยคนอื่นไปทั่ว
ขี้เหี้ยอะไร อาคีไม่มีแรงอาบน้ำเลย เจ้าแรงที่ไหนไปฆ่าวะ
ผมว่าพวกคุณอ่ะ พอเหอะตำรวจบอกแล้วว่าไม่มีหลักฐานบนศพพระพายอ่ะพระพายอาจจะตกลงไปเองก็ได้ แล้วพวกคุณอ่ะถามฮานะหรือยัง
ฮานะ ฮานะเพิ่งกลับไม่ใช่เหรอ
ฮะ ฮานะกลับมาตั้งนานแล้ววันนั้นได้เห็นเข้าบ้านพระพายไปอยู่เลย
มึงว่าไง
ตักบาตรทำบุญกับแม่ไม่ขยันบ้างนะลูก เนี่ย อย่าลืมล่ะรีบกลับมานะ
ฮานะกลับมาแล้วเหรอวะ ครับครับ เดี๋ยวฟอยกลับเลยก็ได้มารอแป๊บนึงนะ
เชี่ยฮานะ แกกลับมาแล้วเหรอ
พระพาย แกลบคลิปเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
ฮะ อ๋อ แกลงทุนกลับมาถึงนี่เพื่อจะมาเอาคลิปหลุดที่แกทำเรื่องเร็วๆไว้อะนะ
เรื่องมันก็นานแล้วปะวะเราไปทำอะไรให้แกวะ
ก็แกแย่งทุกอย่างไปจากเราไง ทั้งที่เราเก่งกว่าแก แต่แกนั้นได้ไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีเพราะแค่พ่อแกยัดเงิน แกแม่งไม่มีความสามารถเชื่ออะไรเลยเว้ยขนาดแกทำผิดแกยังไม่เคยต้องรับผลกรรมของตัวเองเลย
พระพาย พระพาย แกก็รู้ว่าเดี๋ยวเราจะได้เดบิวต์แล้วอะ ถ้าคลิปหลุดไปเราไม่เหลืออะไรเลยนะเว้ย แกไม่สงสารเราบ้างเหรอ
เออเนาะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าแฟนคลับหรือบริษัทรู้ ชีวิตแกคงเละไม่เป็นท่าแน่เลยอะคงไม่มีที่ยืนในสังคมอีกนานเลย
แกจะเอาเท่าไหร่ จะเอาเท่าไหร่แกว่ามา
เงินเน่าๆของแกอะเราไม่อยากได้หรอก แต่ถ้าแกอยากให้เราลบคลิปมากอะแกก็มาเอาดิ
เอามาพระพาย ลบคลิปดิ ลบคลิปเลยปะ เฮ้ยพระพาย
แกปล่อย
ก็ลบคลิปดิวะ
แกปล่อย
ก็ลบคลิปดิ เอามา
เฮ้ยแกจะทำอะไรวะ
ก็มอง
พูดเหมือนมีแล้วไม่มี
นอนกับคุณยังดีกว่า
เฮ้ยอะไรได้ปะกูให้สองข้างเลยว่ะ
สองครับ
เฮ้ยไม่รอกูบอกไอ้สัตว์ยังไม่คัดอยู่ไอ้สัตว์
มันก็เลยต้องฆ่ากัน เพื่อเขาหลบบางอย่างบางตัวฆ่านะให้เขาจับตัวใจ
ฆ่านะไม่ใช่เพื่อน
เพราะว่าไอ้ถิงก็แอบชอบไอ้คิวไว้
ถิงชอบคุณ ชอบอาคีได้ยังไง
เฮ้ยอะไรรู้เรื่อง เดี๋ยวคุณคิดว่าคุณฆ่าพระพาย พวกเราเนี่ยนะเดี๋ยวก่อน มันจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆได้
ไปก่อนนะเพื่อน
เกี้ยงพูดแบบจังไม่อะไรนะ
เอาตัวเองอะ
แต่ละคน
ได้ปะ
สมัครกันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเปล่า
โทรศัพท์
อ๋อ